เจ้า Ford Everest นะครับ 2.2 Titanium ตัวนี้แต่ผมได้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นตัว 20 นิ้วนะครับ นี่เจ้าสกู๊ปนะครับ จมูกขนาดใหญ่ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ครอบไฟหน้า ครอบแก้ม ครอบมือจับนะครับ ครอบคิ้วท้ายนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย ผมช่วยท่านประหยัดนะไปเกินหลายแสนแล้วนะ เพราะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ที่มีแบรนด์ว่า Ford นะ และที่สำคัญต้นตาลยูสคาร์เนี่ยตกแต่งให้แบบเท่ๆด้วย อ่ะที่พูดถึงนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้นี่เอง เจ้า Ford EVEREST นะครับ 2.2 TITANIUM ขับเคลื่อน 2 ล้อ เป็นปี 16 นะ แล้วก็ได้สีดำแบบนี้ด้วยนะครับ ผมได้ตกแต่งคันนี้เนี่ยมาแบบสไตล์แบบดุดันพร้อมใช้งานนะ แล้วก็ออปชั่นเดิมๆคันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ อ่ะท่านเพื่อนนะครับอยากเห็นว่าคันนี้เนี่ยผมทำอะไรบ้างนะ และออปชั่นที่มาจากโรงงานนะครับจะมีอะไรบ้างนะไปถ้าพร้อมนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย กลับมาที่ด้านหน้านะครับอ่ะของแต่งอย่างแรกแล้วกันเนาะที่ผมทำเพิ่มไปนะ นี่เลยเจ้าสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ติดตั้งมาใหม่เป็นทรงของพี่แรดนะครับเวอร์ชั่นแบบใหญ่ ๆ เลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับแถบแดงด้วยตรงนี้นี่ทำให้มันมีการตัดที่โดดเด่นมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับอักษรโลหะติดตั้งมาใหม่นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นทรงของพี่ม้านะครับโครเมียมด้วยนะครับก็หล่อมากๆเลยนะ ถัดมานะครับที่ไฟหน้า อันนี้ไฟหน้าเดิมๆนะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับที่มาจากโรงงานเลย ให้ลำแสงที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่พออันนี้เจ้าของเดิมอัปเกรดมาใหม่ด้วยนะครับอัปเกรดเจ้าไฟ daylight นะครับแบบนี้ ทำให้มันสว่างทั้งตอนกลางวันนะครับและกลางคืนด้วยสวยงามมากๆเลย กันชนหน้านะครับเดิมๆเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone นะครับสีดำสลับกับสีบรอนซ์เงินเนาะแต่ว่าผมอยากได้ความดุดันก็เลยไปทำสีใหม่นะครับตัวด้านล่างที่มันตัดสีดำมาเนี่ยก็เดิมๆจะเป็นสีบรอนซ์นะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้น อ่ะโอเคด้านหน้าประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างต่อดีกว่าว่าผมทำอะไรบ้างนะครับมันจะเท่ขนาดไหนนะไปดูกันต่อเลย ด้านข้างเริ่มจากอย่างแรกนะครับล้อแม็ก ล้อแม็กเดิมๆเนี่ยจะเป็น 18 นิ้วนะตัวนี้แต่ผมได้เปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นตัว 20 นิ้วนะครับตรงรุ่นของ Ford เขาแล้วก็ทำสีใหม่เป็นสีดำเงานะ ยางอันนี้ยางไม่ธรรมดาเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นของ Monster นะครับเป็นยางแบบ AT AT คือ All Terrain เนาะก็สามารถลุยก็ได้นะครับวิ่งทางเรียบก็ได้และที่สำคัญไม่ดังด้วยไม่หอนด้วย ยางชุดนี้เบิกมาใหม่นะครับเป็นยางปี21เลยนะครับดอกนะครับหนามต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะใช้ยาวๆไปเลยนะครับไม่ต่ำกว่า 50,000 กิโลสบายๆแน่นอน ส่วนช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างผมยังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับยังให้ความนุ่มนวลที่นุ่มนวลอยู่เลยนะครับก็ไม่ได้แข็งกระด้างนะครับถือว่าดีอยู่แล้วนะ ถัดมาด้านบนกันบ้างนะครับ คิ้วล้อนะครับชุดนี้ติดตั้งมาเป็นแบบ3นิ้วนะครับก็กำลังดีนะครับไม่ใหญ่มากเพราะถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยผมว่ามันใหญ่เกินตัวรถ ส่วนตัวผมว่า Everest เนี่ยใส่แค่3นิ้วลงตัวแล้วนะครับก็ติดตั้งมาทั้งคันเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังเนาะแล้วก็ชุดครอบต่างๆนะจัดเต็มเลยคันนี้ชุดครอบไฟหน้านะครับชุดครอบแก้ม แล้วก็ข้อมือเปิดต่างๆนะก็คันนี้นะครับผมติดตั้งมาให้รอบคันเลยสวยงามมากๆนะครับตรงแก้มมีคำว่าโลโก้ Everest ด้วยสีแดงแบบนี้นะครับก็สวยงามดีนะครับถัดมานะครับอุปกรณ์มาตรฐานกันบ้างนะตรงนี้เจ้ากระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับเพิ่มความปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลนนะก็ทำได้ดีนะครับแต่หลอดยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับหลอดไส้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนเนี่ยไม่แพง ถัดมานะครับด้านบนนี่กันสาดนะครับติดตั้งมาใหม่นะก็ตรงรุ่นของ Everest นะครับ เพิ่มอากาศในการหายใจเผื่อฝนตกเนาะสามารถลดกระจกออกมาได้ ด้านบนนะครับรุ่นนี้ก็จะมีราวหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่ ราวหลังคาประโยชน์เขาคือ วันหนึ่งถ้าเผื่อว่าเราต้องการติดตั้ง rack เนี่ยมันสามารถทำได้เลยไม่ต้องไปติดราวหลังคาใหม่นะครับเผื่อเดินทางไกลใช่ไหมครับมีคนหลายๆคนนั่งเต็มที่นั่งเอ๊ะของจะไว้ตรงไหนล่ะเอาขึ้น rack ด้านบนได้เลย ซื้อเพิ่มไม่กี่บาทนะครับผมว่าไม่น่าถึงหมื่นแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ถัดมาที่ขาดไม่ได้นะครับนี่เลย เจ้าสติกเกอร์สวยๆนะครับคำว่า Everest เนาะก็เป็นลายประจำร้านต้นตาลนะครับลายนี้เนี่ยผมชอบติดกับ Everest มันดูแบบลุยๆดีนะครับแล้วก็เข้ากับตัว Everest ที่สุดแล้วนะครับผมชอบส่วนตัวนะ ถัดมาบันไดข้างนะครับก็เป็นออปชั่นมาตรฐานออปชั่นของเขาเนี่ยจะเป็นตัวสีดำนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นพลาสติกเนาะส่วนข้างในจะเป็นตัวเหล็กกล้านะครับก็ให้ความสวยงามและแข็งแรงด้วยนะครับขออนุญาตขยับให้ดู นี่ ใช้ได้เลย อ่ะด้านหลังบ้างดีกว่านะครับนิดนึงก่อนไปนะด้านหลังคันนี้นะครับเจ้า Everest เนี่ยให้ความปลอดภัยนะครับเป็นระบบเบรกดิสเบรก4ล้อเลยนะก็หยุดทุกการขับขี่แน่นอนนะครับแล้วก็มั่นใจทุกการเบรกด้วยนะถึงแม้จะนั่งเยอะแค่ไหนนะครับก็อุ่นใจได้เพราะระบบเบรกดีจริงๆ อ่ะโอเคด้านข้างประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับของแต่งมีอะไรบ้างนะไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะด้านบนเลยเจ้าสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นออปชั่นที่มาจากโรงงานนะครับสวยงามดีไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับเป็นสีแดงก็เวลาคนขับตามหลังนะครับเห็นแน่นอนนะว่ามีการเบรกอยู่นะครับถัดมาปัดหลังนะครับออปชั่นนี้ก็ขาดไม่ได้ถ้าเป็นรถPPV นะครับเวลาวิ่งทางไกลเนี่ยน้ำเวลาฝนตกหนักๆนะครับน้ำจะกระเด็นขึ้นมาถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะขับลำบากนิดนึงนะครับแต่มีแล้วเนี่ยช่วยนะครับเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ได้ดีทีเดียวเลย ถัดมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เนาะไฟท้ายนี่สวยงามมากๆนะเพราะไฟท้ายรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เป็น2เส้นคู่เนาะแบบนี้นี่ทั้งไฟหรี่และไฟเบรกเลยนะครับสวยงามจริงๆนะแล้วก็ได้ตัวครอบเนาะที่เป็นสีดำมาทำให้มันดูแบบลงตัวมากเลย ถัดมานะครับนี่คิ้วกลาง อันนี้ผมก็ติดเปลี่ยนมาใหม่นะติดตั้งมาใหม่ด้วยนะครับก็ตรงรุ่น Everest นะครับและมีไฟด้วยนะรุ่นนี้ มีคำว่า Everest นะครับเป็นสีขาวแต่ว่าเวลาเหยียบเบรกนะครับเป็นสีแดงนะเป็น2สีเลยนะครับรุ่นนี้จัดเต็มจริงๆนะครับสวยด้วยผมชอบนะครับอ่ะต่อมาที่ด้านล่างนะครับเรื่องความปลอดภัยกันบ้างคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับมา4จุดเนาะ1 2 3 4นะครับก็ถอยง่ายๆแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องด้วยนะครับกล้องมองหลังเวลาบางทีเราถอยเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันมีภาพนะครับและเสียงมาประกอบเนี่ยทำให้เราขับขี่ง่ายขึ้นนะครับถึงแม้จะเป็นมือใหม่หัดขับนะครับหรือคุณผู้หญิงเพิ่งขับใหม่ๆเนี่ยก็ขับได้อย่างง่ายดายเลย อ่ะด้านท้ายเหมือนเดิมเนาะจริงๆเดิมๆจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้พ่นสีใหม่เป็นสีดำนะทำให้มันดู match กับตัวรถแล้วกันนะครับแล้วก็ดูแบบดุดันด้วยนะครับ อ่ะด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะมีขนาดกี่ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดที่ทำได้จากกี่แรงม้านะ ไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ คันนี้เปิดง่ายมากๆเนาะ เพราะว่ามีเจ้าโช้คอัพฝากระโปรงนะ ช่วยผ่อนแรงนะครับ เปิดแบบเบาหวิวเลย อ่ะกลับมาต่อที่เครื่องยนต์ดีกว่านะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ขนาด 2,200 ซีซีนะครับ เป็นแบบ Duratorq เนาะ แล้วก็แรงม้าสูงสุดที่ทำได้ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เครื่องแค่ 2,200 แต่ได้แรงม้าถึง 160 แรงม้านะครับ เยอะมากนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วย เพราะซีซีน้อยเนาะ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ หรือว่าจุดแข็งตัวฟอร์ดเลยนะ อ่ะ เครื่องยนต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างต่อดีกว่าว่าโครงสร้างคันนี้จะสวยหรือเปล่านะ ถ้ามีคะแนนเต็ม10ผมจะให้ที่คะแนนนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มจากหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับ โอเค หัวน็อตคันนี้สวยงามมากๆนะครับ ไม่มีรอยขยับใดๆทั้งนั้นเลยนะ ถัดมานะครับ มาดู sealer ต่อดีกว่า sealer สวยไหมนะ โอเค sealer สวยๆนะครับ ฝาแท้จะต้องมีโลโก้คำว่า Ford นะครับตรงนี้ นี่อยู่ครบหมดนะครับ โลโก้บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบหมด เม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะครับรุ่นต่างๆกลมชัดเจนหมดเลย คันนี้ฝาเดิมๆแน่นอนนะ ถัดมาที่แก้มกันบ้างนะครับ เริ่มจากแก้มขวานะครับ แก้มขวาสวยงาม มีรอยขยับจากหัวน็อตเล็กน้อยนะครับ น่าจะเกิดจากการทำสีนะ นิดนึงนะครับ คันหน้าโอเค คานฝั่งขวานะครับเรียบร้อยดี สีคานเนี่ยถ้าเดิมๆนะครับมันจะไม่เงาจนเกินไป และไม่ด้านจนเกินไปนะดูต่างๆนะครับคมชัดหมดเลยโอเคคานหน้าเดิมๆตรงกลางตรงกลางเรียบร้อยดีนะครับถัดมาที่ตรงนี้บ้างนะครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเลยนะครับสวยงามนะครับสีเดิมโรงงานเลยแก้มก็เรียบร้อยดีแก้มฝั่งนี้สวยงามนะไม่มีรอยขยับนะครับ ด้านหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านเลยไม่เคยมีชนนะครับแน่นอน 100% นะต้นตาลยูสคาร์การันตีส่วนที่เหลือรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหลังซ้ายหน้าขวาหลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับผมได้ตรวจสอบมาให้หมดแล้วล่ะคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าสวยจัดจริงๆนะไม่เคยไปเห็นนะครับ 100% แน่นอนนะครับถ้าหากตรวจพบนะว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อชัสซีมานะครับผมยินดีซื้อคืนนะครับเต็มจำนวน 100% ไปเลยสบายใจแน่นะเรื่องนี้ เหมือนเดิมนะครับถ้ามีคะแนนเต็ม10ก็ให้ไปเลยนะ10เต็ม10แน่นอนโครงสร้างสวยจัดจริงๆนะครับอ่ะโอเคภายนอกก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างนะว่าคันนี้เนี่ย จะหรูหราขนาดไหนออปชั่นจะเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็จะขับขี่ยากหรือเปล่านะไปดูกันต่อเลย เหมือนเดิมนะครับก่อนเข้าไปภายในผมขออนุญาตกุญแจดูกันนะนี่เลยหน้าตากุญแจจะเป็นประมาณนี้มีปุ่มล็อกรถคลายล็อกนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับแบบนี้ใช้งานง่ายๆเลยรุ่นนี้ยังไม่ใช่กดสตาร์ทเนาะยังต้องใช้ตัว พับกุญแจแล้วก็กางออกมาแล้วก็ขันสตาร์ทอยู่นะ ไปเราไปดูภายในต่อดีกว่า นี่เลยนะครับเจ้าภายในของ Everest คันนี้นะต้องบอกเลยว่าภายนอกดุดันนะครับภายในก็ยังสปอร์ตด้วยนะครับเพราะโทนสีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสีเข้มนะเป็นสีเทาเข้มมาพร้อมออปชั่นเนี่ยค่อนข้างครบนะครับเบาะคนขับจะเป็นตัวปรับไฟฟ้านะแล้วก็ตัวเบาะทั้งคันจะเป็นเบาะหนังหมดเลยส่วนออปชั่นฝั่งขวานะครับนี่เลยกระจกมองข้างนะครับจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับคนขับจะเป็นออโต้เนาะแล้วก็แผงข้างจะเป็นแบบหนังนะครับแบบนี้ มือเปิดเป็นสีโครเมียมรมดำนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกจะอยู่ตรงนี้นะล็อกรถคลายล็อกนะครับอยู่ตรงนี้เลยด้านบนนะครับจะเป็นตัว tweeter นะครับเพิ่มมิติของเสียงแหลมทำให้เสียงสมบูรณ์มากขึ้นนะครับอ่ะขออนุญาตขึ้นไปนั่งกันต่อดีกว่า วิธีสตาร์ทรถเนาะเหมือนเดิมอย่างที่บอกไป กดอย่างนี้นะครับเท่มากเลยแล้วก็ บิดสตาร์ทได้เลยนะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะมาดูออปชันกันต่อดีกว่านะฝั่งขวานะครับด้านบนชุดนี้จะเป็นตัวกระจกปรับมองข้างเนาะพับไฟฟ้านะครับหรือว่ากางก็ได้นะครับจากตรงนี้ตรงนี้คือตัว mirror นะครับปรับซ้ายขวาช่องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับมาพร้อมกับตัวกรอบตัวทีมนะครับสีโครเมียมรมดำด้านล่างนะครับการเปิดปิดไฟหน้าคันนี้จะเหมือนรถยุโรปเลยนะก็เปิดปิดที่ตรงไหนตรงนี้เนาะปิดนะครับไฟหรี่ไฟใหญ่แล้วก็ออโต้มีออโต้ด้วยนะครับก็ใช้งานง่ายๆเลยส่วนฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าและด้านหลังนะครับก็อยู่ตรงนี้นะส่วนฝั่งขวาสุดนะครับจะเป็นตัวปรับเรือนไมล์หน้าจอนะครับแสงสว่างว่าต้องการให้สว่างมากสว่างน้อยจากตรงนี้นะฮะ ถัดมาที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับ เริ่มจากดีไซน์นะ จะเป็นดีไซน์แบบสี่ก้านนะครับแบบนี้ มาพร้อมกับ trim นะครับคือกรอบเนาะเป็นสี metallic นะครับ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยเป็นหนังนะครับ หนังแท้จับถนัดมือมากๆนะ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ มีถึง 4 โหมดเลยนะ 1 2 3 4 นะครับ เริ่มจากด้านบนด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวควบคุมหน้าจอเนาะ จะเปลี่ยนเป็น Entertainment นะครับ หรือว่า phone ต่างๆนะครับ สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นตัวควบคุมเครื่องเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับทำจากฟังก์ชันนี้ได้หมดเลย ส่วนฝั่งขวากันบ้างนะครับ ฝั่งขวาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวชุดควบคุมด้านจอข้างขวานะ ว่าต้องการดูวัดรอบดูอุณหภูมิต่างๆนะครับ สามารถจับปรับจากตรงนี้เลยนะครับเนี่ย Display Mode นะครับ Trip A Trip B นะครับ Fuel Economy นะครับ สามารถ setting ต่างๆ อย่างตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าล้ำมากๆนะ ถัดมานะครับข้างล่างชุดนี้คือชุด cruise control นะครับ ไว้สำหรับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะเผื่อเดินทางไกลนะครับ ก็เปิดใช้งานได้เพื่อลดอาการเมื่อยล้าการขับขี่นะครับ ถัดมาที่คอนโซลต่อบ้างดีกว่านะ เริ่มจากดีไซน์นะครับ จะเป็นดีไซน์ 2 ชั้นแบบนี้นะ ด้านบนก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันด้วยนะครับ ที่ตรงกลางเนี่ยเขาเจาะหลุมไว้นะ ก็ถือว่าทำได้ดี เผื่อต้องการวางของวางพระนะครับ ก็สามารถทำได้เลยเนาะ ถัดมานะครับ ด้านล่างตรงนี้นิดนึง ก็จะมี เป็นสี metallic สีเทานะครับ ตัดด้วยนะครับ แล้วก็กรอบต่างๆเนาะของตัวแอร์เนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาตรงกลางนะ ตัวจอนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นไฮไลท์อย่างที่ผมชอบนะ เพราะว่าจอเขาเนี่ยทันสมัยมากๆนะครับ เขาสามารถ sync ทุกอย่างนะครับ ประมาณ 4 อย่างขึ้นมาอยู่บนนี้หมดเลยนะ เริ่มจากอย่างแรกเนาะ เชื่อมบลูทูธเป็นโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้คือวิทยุนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือทิศนะครับ หรือว่าเนเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวแอร์นะครับ ดีมากๆนะ ทุกอย่าง sync ขึ้นมาหมดเลยนะครับอ่ะขออนุญาตปรับแอร์แล้วกันเนาะจากตัวจอเนี่ยกดหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับขอโทษทีกดเบาไปหน่อย สามารถเพิ่มความแรงนะ ลดความแรงอุณหภูมิต่างๆนะครับ เซตได้จากหน้าจอนี้หมดเลยอ่ะ เจ๋งมากๆนะครับ ถ้าต้องการกลับไปเนาะเข้าที่ back แบบนี้หนึ่งครั้งที่ home เลย วิทยุลองเข้าไปดูวิทยุแล้วกันนะครับ ต้องการเปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงต่างๆเนาะก็กดได้เลยนะครับ ทุกอย่างเป็น touch screen หมดเลยนะ และยังไม่พอนะครับ ยังสามารถ เล่นแบบ manual ก็ได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นชุดนี้คือชุดวิทยุนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากวิทยุ manual ก็ได้นะ หรือว่าฝั่งนี้เนาะเปลี่ยนคลื่นต่างๆ ก็สามารถทำแบบอนาล็อกก็ยังได้นะ ถือว่าเจ๋งนี้นะครับ ส่วนด้านล่างสุดนะ ตรงนี้ชุดนี้ชุดนี้ลงไปแล้วกันนะครับ เป็นชุดแอร์นะครับ ก็สามารถควบคุมจากแบบการกดธรรมดาก็ได้นะ แบบนี้อนาล็อกเนาะ เขาแยกเป็นสัดส่วนดีมากเลยนะครับ Max AC ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่มหมุนวนภายในรถนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ถัดมาที่เกียร์กันต่อนะครับ เกียร์คันนี้เนี่ยก็ใช้งานง่ายๆนะครับ มีตำแหน่งเกียร์คือ P R N และก็ D นะครับ เหมือนรถทั่วไปเลย แต่ว่าความพิเศษคือคันนี้มีโหมดสปอร์ตด้วย สามารถเข้าตัว S นะครับแบบนี้ นี่ แล้วก็สามารถบวกลบได้เลยนะ เกียร์คันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 speed นะครับ ขับมันมากๆเลย ไม่น่าเชื่อนะว่าเครื่อง 2.2 จะมีเกียร์แบบเยอะขนาดนี้นะครับ เยอะกว่าคู่แข่งอ่ะทำให้ขับเนี่ยมันเร้าใจมากขึ้น สนุกมากขึ้นด้วยนะครับ เร่งแซงก็ทันใจ แถมประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก อ่ะ มาต่อที่เรือนไมล์กันต่อดีกว่านะครับ เริ่มจากดีไซน์นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ ทันสมัยด้วยเนาะ ทุกอย่างเนี่ยหน้าจอจะเป็นแบบ TFT หมดเลยอะเป็นหน้าจอสีนะครับ แล้วก็ลำแสงเนี่ยตัวเข็มเป็นสีฟ้านะครับ พื้นหลังตัวเรือนไมล์จะเป็นสีขาวนะครับ สวยมากๆนะครับ แล้วก็ ตรงกลางเนาะเป็นตัวมาตรวัดความเร็วนะครับ มีสูงสุดถึง 200 นะครับคันนี้ ส่วนตรงกลางข้างล่างนะครับ จะเป็นตำแหน่งเกียร์เนาะ P R N D หรือ S นะครับ ก็แล้วแต่เราเลือกตรงเกียร์เลยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายสามารถดูชุดควบคุมนะครับ พวก Entertainment ก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ ถ้าเข้าไปเนี่ยแบบนี้ สามารถเลื่อนคลื่นนะครับ เปลี่ยน track เป็นเพลง แล้วมันจะแสดงผลที่หน้าจอด้วย ก็ถือว่าดีมากๆนะทำให้ไม่ต้องสายตามากนะครับ ถัดมาที่ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งขวาในฟังก์ชันก็มีหลายอย่างนะครับ สามารถปรับได้แบบ เดี๋ยวลองดูนิดนึงกันนะ นี่ ปรับ Display Mode นะครับ Trip A Trip B นะครับต่างๆเนี่ยสามารถ setting ได้เลยนะครับ ว่าเราอยากดูอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เราเลยตรงนี้นะครับ ดูหลายอย่างเลย เนี่ยค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับของตัวรถเนาะประมาณนี้ ถัดมาไฮไลท์อย่างแล้วกันเนาะเลขไมล์คันนี้เนี่ยวิ่งไม่เยอะนะ ผ่านการใช้งานมาแค่ 118,000 กิโลเองนะครับ ก็ถ้าถามว่ารถ 1 คันเนี่ยเฉลี่ยเนาะวิ่ง 1 ปีประมาณ 30,000 กิโล คันนี้เนี่ยอายุรถประมาณเกือบ 6 ปีแล้วนะ ตี 6 ปีแล้วกัน 6 38 ต้องมีประมาณ 180,000นะครับ คันนี้วิ่งแค่ 118,000 เองนะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานมากๆเลย โอเค เรือนไมล์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมจะพาไปชมข้างหลังต่อดีกว่าว่าแถว 2 เนี่ยจะนั่งสบายหรือเปล่านะ แล้วก็ฟังก์ชันเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันต่อเลย โอเค ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะต้องบอกเลยนะครับ อย่างแรกคือกว้างและนั่งสบายนะครับ เบาะข้างหน้าเนี่ยปรับมาค่อนข้างเยอะนะ ยังเหลือพื้นที่ขาให้ใช้ประมาณสัก 15 เซนถึง20 เซนได้นะครับ ถือว่านั่งสบายเลยอ่ะแบบสบายโอเคนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันก็เยอะนะ เริ่มจากตัวแอร์นะ คันนี้เนี่ยมีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ ตอน 2 และตอน 3 เนี่ยมีครบหมดเลย แล้วก็สามารถควบคุมเองก็ได้นะครับแบบนี้ เพิ่มความแรงลดความแรงนะครับ ปรับอุณหภูมิต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยนะ แล้วก็มีทิศทางด้วยนะ มีออกหน้ามีออกขาด้วยอ่ะ เจ๋งมากๆเลยนะครับ ค่ายอื่นยังไม่ค่อยมีนะ ถัดมานะครับ เบาะตรงกลางนะครับ ที่เท้าแขนเป็นไง นี่ ก็ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำด้วย แบบนี้ เปิดไงนะเอาเปิดอย่างนี้ ก็ต้องมีนะครับฟังก์ชันนี้ เผื่อบางทีเดินทางไกลเนาะ ถ้าไม่มีที่วางแก้วเนี่ยไม่รู้จะวางตรงไหนนะครับลำบากหน่อย อ่ะโอเค ปุ๊บ ก็ฟังก์ชันตรงกลางนะครับ ด้านบน นี่แอร์อย่างที่บอกไปเนาะ จะมีแอร์ทุกตำแหน่งนะครับ ของตัวรถเลย คู่หน้านะครับตรงกลางตรงหลังนะครับ มีครบหมดเลย เย็นทั้งคันแน่นอนนะ อ่ะโอเค ก็ตรงกลางประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเปิดฝาท้ายต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะเก็บของได้เยอะหรือเปล่านะ วิธีพับเบาะหลังจะพับยากหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าคันนี้แอบบอกนะ ผมชอบพับง่ายมาก ไปดูต่อเลย โอเค ฝาท้ายคันนี้เปิดง่ายนะเพราะว่ามีโช้คอัพฝากระโปรงมาช่วยผ่อนแรงนะครับเบามือมากๆนะ อ่ะด้านหลังนะครับประมาณนี้ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้พับเบาะนะครับที่เก็บของเนี่ยจะมีประมาณสัก40 เซนได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ถ้าเผื่อว่าต้องการให้มันเยอะกว่านี้นะพับเบาะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าพับง่ายมากนะครับพับง่ายมากกว่าทุกแบรนด์นะครับเพราะว่าการพับเนี่ยแค่ครั้งเดียวเองแบบนี้ดึงหนึ่งครั้งแล้วก็ แค่นี้เองง่ายมากๆเลยนะผมชอบนะของ Everest เนี่ยดูสิ แค่นี้จะได้พื้นที่นะครับในการเก็บของเนี่ยเยอะขึ้นมาแบบง่ายๆเลย และวิธีการเอาขึ้นเนาะก็ใช้เชือกนะครับดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ แค่นี้เองนะ ง่ายไหมผมว่าง่ายเนาะ ปุ๊บ บางค่ายยังต้องพับต้องแขวนอะไรเลยนะผมว่า Ford เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องนี้ผมว่าชอบผมชอบนะ อ่ะด้านท้ายก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยข้อดีจุดเด่นจะมีอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายที่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมนะไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีหลายๆอย่างเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยไม่เคยผ่านมือใครมานะครับอย่างที่2นะครับก็ตัวถังเนาะสวยงามจริงๆนะครับถ้ามีคะแนน10ก็ให้โครงสร้าง10เต็ม10เลยนะครับสวยจัดมากๆและอย่างที่3ถ้าเป็นรถ PPV 7ที่นั่งอยู่ในมือต้นตาลนะครับก็ต้องตกแต่งให้มันดูเท่มากขึ้นนะครับให้มันดูครบๆมากขึ้นน่าใช้มากขึ้นนะคันนี้ผมทำอะไรบ้างเริ่มจากอย่างแรกเนาะนี่เจ้าสกู๊ปนะครับจมูกขนาดใหญ่กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับโลโก้ฝากระโปรงนะครับชุดตกแต่งครอบดำนะครับทั้งคันเลยครอบไฟหน้าครอบแก้มครอบมือจับนะครับครอบคิ้วท้ายนะครับคิ้วท้ายยังแบบ2สีด้วยนะมีไฟด้วยนะครับ แล้วก็ล้อนะครับอัปเกรดไปเป็นตัว20นิ้วนะครับพร้อมกับยางเนาะยางเป็นยาง AT เบิกใหม่เลยนะครับก็ใช้ยาวๆแน่นอน ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆคงอยากฟังราคานะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะขายที่ไหนนะครับต้องเกริ่นก่อนนะว่าณวันนั้นนะครับโชว์รูมป้ายแดงของตัว Ford เนี่ยต้องมีประมาณล้านต้นๆได้นะครับออกจากป้ายแดงนะแต่วันนี้นะครับผมช่วยท่านประหยัดนะไปเกินหลายแสนแล้วนะเพราะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายอยู่แค่ 799,000 บาทเพื่อนๆ คุ้มไหมผมว่าราคานี้คุ้มค่านะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะแล้วก็รถประวัติดีด้วยเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ อ่ะแล้วข่าวดีอย่างนะครับคันนี้เนี่ยยังสามารถเข้าร่วมแคมเปญนะครับออกรถแค่บาทเดียวก็ได้นะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลย และผ่อนนะครับคันนี้ผ่อนสูงสุดได้ถึง6ปีนะเพียงเดือนละ 16,300 กว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับ ต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะ ผมยังมีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะ แล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก 1 เดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะ หรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะ เรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้1ใบด้วยนะ เป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ 10,000 โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ